สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับฝนแล้วก็พี่อนุชานะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ในห้องน้ำจาก Homework อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
วันนี้พี่อนุชาจะมาแนะนำเราเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่หลาย ๆ บ้านต้องมีแน่นอนนะคะ ก็คือผ้าม่านในห้องน้ำค่ะผ้าม่านในห้องน้ำมีกี่แบบเหรอคะพี่อนุชา
ครับ ตัวนี้จะมีอยู่2ประเภทนะครับเป็นม่าน ผ้าโพลีเอสเตอร์แล้วก็เป็นม่านพลาสติกนะครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เหรอคะ
ใช่ครับผมพวกนี้ เนื้อมันจะแตกต่างกันอยู่แล้วครับ นะครับ
ค่ะ
พวกนี้บางตัวก็จะเคลือบสารกันเชื้อราด้วยนะครับผม
เอาแสดงว่าเป็นผ้าใช้ผ้าในห้องน้ำได้ไม่ขึ้นราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาต่างกันหรือเปล่าคะ
ตัวนี้ก็ต่างกันนิดหนึ่งนะครับผมคือถ้าเป็นตัวม่านพลาสติกเนี่ยเราจะไม่สามารถซักทำความสะอาดได้
ค่ะ
คือต้องใช้เป็นผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้ครับผม
ค่ะทำความสะอาดบ่อยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกม่านผ้าพวกนี้ก็สามารถซักได้เลยนะครับ
ค่ะ ซักได้เลยนี่คือ ซักในเครื่องซักผ้าได้เลยเหรอคะโอ้
ได้ครับผม ครับ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนค่ะแต่ว่าก็สามารถทำความสะอาดได้สะดวกเลยทีเดียวนะคะแล้วขนาดต่างๆล่ะคะ
ได้ครับผมครับ ครับ ขนาดก็จะมีไซซ์1.80 มคูณ1.80 มนะครับผมแล้วก็1.80 มคูณ2เมตรมันจะเป็น1.80 มคูณ2เมตร40ครับ
ค่ะก็คือขนาดนี้
ใช่ครับจะเป็นขนาดของตัวนี้นะครับผมความกว้าง
สูง1.80 มแต่ว่ายาว
ใช่ครับ 2เมตร40
1.40 มนะคะ
ใช่ครับผมส่วนตัวนี้ จะเป็นขนาดมาตรฐานเลยที่ใช้ทั่วไปคือ1.80 มคูณ1.80 มนะครับผม
ค่ะ
ก็จะมีหลายลายให้เลือกแล้วก็ มีทั้งเป็นพลาสติกแล้วก็โพลีเอสเตอร์พวกนี้นะครับ
ค่ะ แล้วนอกจากที่เราจะคุยกันเรื่องผ้าม่านอาบน้ำแล้วเดี๋ยววันนี้คุณอนุชาจะมาบอกเราเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ครับ อ่า
ราวที่ใช้คู่กับผ้าม่านด้วยไหมคะ
ราว ใช่ครับผม ครับผมสำหรับราวผ้าม่านที่ ลูกค้าจะนำไปใช้คู่กับผ้าม่านนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบหมุน ขยายออกกับแบบดึงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขา ดึงได้
อันนี้จะเป็นรุ่นดึงก่อนค่ะถ้ารุ่นดึงก็ลูกค้าใช้ด้านนี้ดันในผนังในแนวทะแยงสัก30 องศา ลูกค้าก็ดึงด้านนี้ค่ะ ดึงแล้วก็ ต้องดึงออกแบบนี้อย่างเดียว ไม่เหมาะกับสตรีเพราะว่าเวลาดึงมันค่อนข้างจะยากนิดนึง ต้องดึงมาเรื่อยๆยันขนาดที่เราต้องการเสร็จแล้วเราค่อยดันขึ้นในแนวเดียวกันแต่ถ้าเป็นรุ่นหมุน แต่รุ่นหมุนราคาจะแพงกว่านิดหน่อยประมาณ40 บาท ถ้าเป็นรุ่นหมุนก็หมุนไปเรื่อยๆติดตั้งเหมือนกันค่ะในแนวทะแยงเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการเก็บหรือเปลี่ยนตำแหน่งเราจะไปใส่ที่อื่นเราก็สามารถหมุนเข้าได้
ถ้าสมมติ ปิดไปแล้ว
ใช่ ก็ต้องดึงออกมา แล้วก็ดึงใหม่อีกทีหนึ่งอ๋อ
ครับผมคือมันต้องกลับกัน
ใช้ใหม่ ใช่ต้องประกอบใหม่
เป็นแบบ
แต่ของหมุนนี่หมุนเข้าหมุนออก
ก็จะออก
ใช่ครับ
ได้เลย
ครับผมแล้วก็จะมีเป็นลักษณะอีกทรงหนึ่งในกรณีที่ลูกค้าอยากได้เป็นเข้ามุมนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะมีเป็นตัวแบบพวกนี้ครับ ตัวนี้จะสามารถปรับได้ตามรูปภาพเลย
เป็นตัว L เป็นตัว U ก็ได้
ใช่ครับเป็นตัว L เป็นตัว U ได้หมดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลักษณะพิเศษหน่อย
อ๋อ
ราคาก็จะสูงหน่อยครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่อนุชานะคะที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องผ้าม่านในห้องน้ำแล้วก็ยังมีเรื่องราวของผ้าม่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ครั้งหน้านะคะฝนจะพาไปชมอุปกรณ์ช่างอะไรอีกนะคะอย่าลืมติดตามได้ใน My Toolbox ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ